สวัสดีครับพี่เพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมก็นำเสนอเป็นเหรียญพระพุทธโคดมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวปีกแมงทับนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวปีกแมงทับนะครับ สวยเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธโคดมนะครับเจ็ดชั้นนะครับ ฐานเจ็ดชั้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อขอมนะครับ ครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าวัดไผ่โรงวัวนะครับ หลวงพ่อขอมนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญดีปีลึกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาแค่หลักร้อย นะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีลึกครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการรับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ขอบพระคุณครับ